ก็สำหรับงานวันนี้นะครับช้าง International Circuit นะครับ MotoGP Fan Fest ก็วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดขึ้นที่กรุงเทพก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมงานนะครับก็ถือว่าครั้งแรกเนี่ยเราไม่ได้จัดงานที่เป็นการมาเชียร์การแข่งขัน MotoGP ก่อนการแข่งขันนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบ 2 ปีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับมีการได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็บรรยากาศสนุกมากนะครับเชียร์กันสนุกทั้ง 3 ค่าย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Honda Yamaha แล้วก็ Ducati นะครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาก็ เราคาดหวังว่าทั้ง 3 จังหวัดที่เราไปนะครับกรุงเทพชลบุรีแล้วก็นครราชสีมาเราน่าจะมีผู้ชมรวมประมาณ 2,000 กว่าคนได้นะครับต้องขอแสดงความยินดีกับคุณก้องด้วยนะครับที่วันนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เรามองว่าพัฒนาการคุณก้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ยังคงคาดหวังว่า home race ของก้องนะครับที่ช้าง International Circuit เราจะเห็นก้องบนโพเดียมนะครับแล้วก็จริงๆก็อยากเชียร์ให้ไปถึงอันดับหนึ่งของโพเดียมเลยนะครับเป็น winner ใน home race ของประเทศไทยด้วยนะครับสุดท้ายนะครับในเรื่องการแข่งขัน แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะไปดูบรรยากาศจริงๆนะครับสนุกกว่านี้ก็เรียนเชิญนะครับที่ช้าง International Circuit นะครับกับงาน OR Thailand Grand Prix นะครับก็ครั้งนี้เรียนเชิญนะครับรับรองว่าไปดูที่สนามมันกว่าดูทางทีวีแน่นอนนะครับ